เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันว่าถ้าเราไม่บอกว่าเนี่ยคือราศีอะไรนิสัยเนี่ยจะเป็นของเราหรือเปล่า
อ่า
เออ
ช่วงนั้นมันจะมีหนังสือคนกรุ๊ป A นิสัยยังไงคนกรุ๊ป
เออ
B นิสัยยังไงใช่ปะแล้วก็ก็หยิบอีกกรุ๊ปหนึ่งมาตรงว่าตรงว่าไอ้นั่นก็ตรงตรงตรงนี่อีกกรุ๊ปหนึ่งพี่น้องป
เออเออเออ
.สี่ สวัสดีครับ เป็นการเปิดรายการแบบว่านิ่งๆมาก
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
สี่ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ
พี่น้องป .สี่ สวัสดีจ้า
เย้
ทางนี้ วันนี้ปอยคิดอะไรออก
วันนี้
อืม
พวกเราเนี่ย
อ่า
จะมา
เคยไหมอ่าเริ่มงี้ดีกว่าเคยไหมอ่าอ่า
เคยไหม ที่พวกเราเนี่ย
อ่า
<laughs> จะมา
อ่า ขอไปสรุปคลิปที่แล้วที่บอกว่าพูดรู้เรื่องไหมนะสรุป
ไม่
พูดไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่อ ง
เคยไหมปอยปอยบอกก็ไปแล้ว
ไม่คือ เราบอกแล้ว
ว่า
เหมือนเหมือนเอ็กโคอะ
เคยไหมที่เวลาดูดวงถ้าเกิดเราอ่ะลองอ่ะ
ยังไม่บอกมา
เคยไหม
ไว้ที่จะเช็คสักครั้ง
เคยไหมที่เวลาเราดูดวงอ่ะสมมติดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เงี้ย
อืม
เราก็จะอ่านดวงเราก่อนใช่ป่ะก็เกิดวันจันทร์ก็จะอ่านดวงวันจันทร์แล้วพอเอื้อมไปอ่านวันอังคาร
อืม
ก็ตรงไปอ่านวันพุธ
เออ
ก็ยังตรงอยู่
ก็ใช่
เออ
เลยเป็นที่มาของเกมในวันนี้ครับ
อ่ะ
อ่า
อ่ากติกาก็คือก็เนี่ยจะอ่านดวงสุ่มมาก็ไม่บอ
อ่า
อืม
กว่ามันวันไหน
อืม
อืม
อ่า
อ่ะ
แล้วให้แต่ละคนตอบว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่า
อืม
อ่า
ใช่ใช่คือดูดวงเนี่ยเอาจริงๆมันอาจจะเป็นหลักจิตวิทยาอะไรบางอย่างเว้ยเราก็เลยจะมาพิสูจน์กันว่าถ้าเราไม่บอกว่าเนี่ยคือราศีอะไรหรือกรุ๊ปเลือดอะไรเนี่ยนิสัยเนี่ยจะเป็นของเราหรือเปล่า
อ่า
อ่า
เออมีสามหมวดไม่หมวดราศีกรุ๊ปเลือด
เออ
อ่ะ
แล้วก็มีเกิดวันอะไร
อ่า
อ่าซึ่งปอยก็หาเว็บไซต์ที่มีเรื่องพวกนี้วางวางไว้หมดแล้ว
อืม
อืม
ยังยังยัง เอาก็หน้าที่คุณคุณเป็นคนกะอ่านอ่ะ
ผมเพิ่งรู้เมื่อไหร่รู้ไหม เมื่อกี้ แล้วคุณทำไม่ได้แม้กระทั่งอธิบายด้วยซ้ำ
เปิดเปิดเว็บไหนก็อ่านเว็บนั้น
อ่ะเดี๋ยวก็อ่านเอาอะไรก่อน
น้องน้องวามเตรียมมามาให้ที่เป็นรายเดือนเป็น
เดือนเท่าไหร่
เดือนละร้อยเก้าเก้าเองไม่ไม่แพงอะไรหรอก
ถูกจังวะ
แต่เมื่อกี้
ไอ้น้องปั๊บอ่านหรือยัง
ยังไม่อ่าน
โอเค
น้องมาแบบเห็นแล้วก็เซฟมา
โอเค
แต่ว่าเมื่อกี้ป้าบอกว่ามีกรุ๊ปเลือดราศีแล้วก็วันเกิดนี่แต่ว่าจะมาผ่านเดือนเกิด
อ้าวเออว่ะ
เอาเดือนเกิดก็ราศีไง
อ๋
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ
โอเค
ขอโทษขอโทษเออ
โอเคโอเค
โอเค
ควายเอ้ยโง่ชิบหาย
อันนี้เล่นด้วยกันได้นะเราเราถ่ายอันนี้คือ
โง่
วันที่
แปดมีนา
เออแปดมีนา
แปดมีนา
แปดมีนา
คือเวลาเราเลื่อนผ่านใน Facebook มันจะชอบมีแบบราศีที่ช่วงนี้
ง่าย
ไป
<laughs> ราศีที่ช่วงนี้ความรักปังปุริเย่อย่างเงี้ยก็มีไปแล้วแปดราศี
อ่าอ่า เออใช่
เออ
เยอะ
ปกติอะดูดวงอะถ้าเกิดหมอคนไหนอะทำนายแล้วเป็นเรื่องดีอะ
เออแม่น
คนเนี้ยแม่นถ้าคนไหนทำนายไม่ดีอะไม่แม่น
ไม่แม่น
เรามานี่ทุกวันอาทิตย์
<laughs> ศึกสิบสองราศี
ศึกสิบสองราศีทุกอาทิตย์
แล้วทุกครั้งที่หมอลักษณ์ บอกว่าราศีเจ๊เนี่ยมีโชค เจ๊ต้องออกไปซื้อลอตเตอรี่ทุก
แล้วไป
ทุกอาทิตย์กูไม่เคยถูกเลย
ก็ก็ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งก่อนก็เคยคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเชื่อเรื่องดวงมาก
เออ
คือก็เคารพเขาว่าเขาเชื่อเรื่องดวงนะก็ไม่ได้อะไรนะอย่างแฟนปัจจุบันก็เนก็เชื่อเรื่องดวงมันเป็นการเชื่อเรื่องดวงของเนที่มันแบบมันมันไม่มากระทบชีวิตประจำวันเราเออ
ก็คือเชื่อก็เชื่อไปอืม
ก็เปลี่ยนรูปมือถืออะไรเงี้ยก็โอเคก็ไม่เชื่อก็ก็ไม่เปลี่ยนแต่เนก็โอเคไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนเราเราชอบเราก็เปลี่ยน
อ่า เออ อืม
แต่ก็เคยมีคนคุยคนหนึ่งที่แบบว่าวันนั้นยังดีๆกันอยู่เลยนะแต่อ่านดวงมาว่าจะมีปัญหาก็เดินมามีปัญหากับกูเลยอ่ะเพื่อให้ดวงมันตรงอ่ะแล้วก็ก็บอกเขาว่าเฮ้ยเกินไปอันนี้มันแบบแบบนี้เราไม่โอเคว่ะ
เออ อืมอืม
อืม
เออเขาก็แต่มันตรงมากเลยนะแล้วมันเขาบอกว่าอะไรเราจะมีปัญหากันก็ใช่มันมีปัญหามันมีปัญหาอยู่แล้วมึงอะไรของมึงเนี่ยก็เรื่องนี้ก็แบบบางทีก็คุยกันแบบทะเลาะกันเลยบางทีก็คุยกันแบบไม่อ่าดีๆได้ก็ไปร้านหนังสือคิโนะที่พารากอนช่วงนั้นมันจะมีหนังสือคนกรุ๊ป
ดี
A นิสัยยังไงคนกรุ๊ป
เออ
B นิสัยยังไงใช่ปะแล้วไอ้นี่กรุ๊ปอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแล้วก็ก็หยิบอีกกรุ๊ปนึงมาแบบเธอเธอเธอเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังเนี่ยเป็นคนกินเก่งกินจุกจิกได้ตลอดตรงว่าตรงว่าไอ้นั่นก็ตรงตรงตรงนี่อีกกรุ๊ปหนึ่ง
เออเออเออ เออ อ้าว
แต่นี่ไม่ได้จะจะลบหลู่อะไรนะไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ลบหลู่ก็คือ
ไม่ได้ลบหลู่ ไม่ได้ลบหลู่อะไร
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล
ทำใช่ทำเป็นเกม
เออ
ลองดูลองดู
เออ
แต่ว่าบ้านเราอ่ะไม่ค่อยดูดวงอยู่แล้วน้อย
แล้วทุกวันอาทิตย์อ่ะ ทุกวันอาทิตย์คืออะไร
แม่มึง
ไม่มันดูแบบขำๆเราก็ได้นั่งดูตลกตลกอะไร
เออ
เออ
อย่างงี้
เรา
ตลกตลกกูเดินไปซื้อลอตเตอรี่ทุกทุกวันอาทิตย์
วันนั้นดูสิบสองราศีแล้วก็อึอยู่ใช่ป่ะในห้องน้ำแล้วแบบราศีใดในช่วงนี้จะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้อะวันนั้นก็ขี้อยู่ก็นั่งฟังราศีที่จะมีอุบัติเหตุรุนแรงแล้วอยู่ๆมาก็ปิดเสียงเว้ยราศี
เออ อืมอืมอืม
แล้วก็ก็แอะ ราศีอะไรอะ ราศีอะไรอะมาก็เปล่าเปล่าเปล่าเปลี่ยนเปลี่ยนช่องไปแล้ว แล้วก็
อะไร
แหมรู้เลยราศีสิงห์แน่นอนเรามาปิดเสียง
มามาบอกเจ๊ว่า เขาได้ยินไหม สงสารเขา
เคยมีครั้งหนึ่งที่หมอรักอะทายว่าราศีใดอะจะอ้วนขึ้นอะ แล้วก็แบบออกมาเป็นราศีกรแล้วจะมามันแบบมันก็รีบวิ่งไปหากอเอ๊ะราศีสิงห์จะอ้วน อ่ะโอเคได้อีก อี พี หนึ่ง บอกก่อนปอยราศีกรกฎน้องปอยราศีกรกฎเจ๊บามราศีกุม
กรกฎ
กุม
ใครคนแรกครับ
ปอย
โอเคพร้อมนะครับ
ราศีเมถุน
เอ้ยพร้อมนะครับ
อ่า
โชคชะตาราศีที่หนึ่งผมให้คุณเลือกว่าคุณจะเอาหมวดอะไรการงานการเงินหรือสุขภาพหรือความรัก
ความเงิน
การเงินเหรอ
ความเงิน
ความเงินน่ะ
การเงิน
ช่วงนี้มีมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกับครอบครัว
อ่ะโอเคการเงินนะ
มีอะไรบ้างนะ
ห้าทุ่มแล้ว
มีอะไรบ้างรู้ไหมหมัด
มวย
ส้นตีน
หมัดมวยเหล็ก
กัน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 
อ่าโอเคพร้อมนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเดือนของมีนาคมเลยนะดูดูตามน้องๆดูตามไปได้นะเดือนนี้การงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
ขนลุกขนลุก
สายบิวสายบิวแนวโน้มที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือการงานของคุณจะโตขึ้น
โอ้ย ขนลุก
แต่คุณจะถูกโยกย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศ
โอ้
เย้ ใจไปสักที
หรือถ้าใครยังว่างงานถ้าได้งานเกี่ยวกับต่างประเทศก็จะดีมาก
มอ
ไปเลยไปเลย
ๆออกออกไปเลยออกไปออกไปตอนนี้เลย ส่วนทางด้านคนทำธุรกิจในเดือนธุรกิจของคุณจะขยายตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้านการเงินไม่มีอะไรน่าเป็นห่วย
ห่วง
ห่วง
วาง
อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงมากๆมีรายได้เข้ามามากขึ้น
โอ้ย
โอ้
อุ้ยแม่นนะแม่นแม่นแม่น
ขนลุก แม่นแม่น
อ่ะ
คุณว่าไง
ไม่น่า
เพราะอะไรครับ
ผมอยู่อย่างเงี้ย
ท่านี้นี่แปลว่าอะไร
ไม่มีงาน
อะไรอย่างงี้ตรงอย่างเงี้ย อ่ะตอบครับ
ไม่จริงครับไม่ใช่
เจ๊บางคิดว่าไง
ตรงเจว่าจริง
จริงเหรอ
อ่ะไปฟังร้อยเสียงในห้องส่ง อ่ะเขาบอกจริงแล้วคุณอ่ะ
จริงฉันว่าไม่ใช่น้องวายราศีกรกฎเหมือนกันไงแล้วก็คือเขาปิดตา
อืม
อย่างแรกคือต่างประเทศนี่ไม่น่าใช่อยู่แล้วไง
อ่า
เพราะว่ามันไม่มันไม่ได้มีแผนเลยนี่ว่าที่ว่าจะ
อืม
อยากไปอยากไปเที่ยว
ไป
อ่า
ไง
แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะถ้าเราลองพิจารณาดูดีๆเดือนนี้พวกเราต้องไปญี่ปุ่นเพราะว่าจริงๆจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว
รอบ
อ่
ใช่
แต่ว่าโควิดเลยไปไม่ได้
า
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ที่คิดว่าแบบว่าไม่ตรงอ่ะก็คือเรื่องงานเยอะเพราะช่วงนี้เห็นร้องเพลงค่อนข้าง มาทวงขอดูคลิปอยู่บ่อยๆตื่นมาสิบโมงเดินมาเลยทำตามไปทำตาม
อ่ะคุณตอบ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับและดวงการงานการเงินนี้เป็นของราศีอะไรคุณราศีอะไรนะ
สะท้อนแหงสะท้อนแหงสะท้อนแหง
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไม่ใช่ ราศีจริงๆอ่ะ
กรกฎ
นี่เป็นราศี ไอ้คุณเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
ราศีสิงห์ครับ
ก็ดิ
เย้
แม่นไหม
อ่ะ ต่างประเทศก็ไม่มีอะไรต่างประเทศ
ไม่แต่เคยมองไว้ไงใน vision เนี่ยก็คืออยากจะไปเปิดต่างประเทศแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศเป็นเดือน
อ่า แต่
อ๋อ
อืม อ่ะปอยหนึ่งคะแน
เย
น
โอเค้
อ่าถัดมาใครเจ๊ปามหรือจิ๋ว
จิ๋วก่อนนะเนี่ย
น้องปายก็ได้
อ่าจิ๋วก่อนนะ เอาหมวดอะไร
สุขภาพละกัน
ขี้ไม่ออก
เอ้ย
เอ้ยการงานการเงินดีกว่าช่วงนี้มีเรื่องเผ็ดร้อนเยอะ
โอเคโอเคได้
อุ้ยเพจ
อย่าออกหน้ามึงอย่าออกหน้าเยอะ
ด้านการงานนะครับคุณจะต้องพยายามให้มากขึ้นในเดือนนี้นะ เพราะนี่จะเป็นเดือนที่ยากลำบากมากเลยสำหรับคุณปัญหามากมายในที่ทำงานจะปะทุขึ้น
โอ้
ไอ้สัตว์เลย
เพื่อนร่วมงานก็ไม่ให้ความสนับสนุนคุณเลย
โอ้โห
ตึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย
อีกทั้งหนึ่งในเพื่อนเนี่ยอาจจะปล่อยข่าวเสียหายเกี่ยวกับตัวคุณอีกด้วย
โอ้
และที่สำคัญหากผู้ใหญ่ในที่ทำงานสั่งงานอะไรก็ให้ทำในทันทีและอย่าประมาทเด็ดขาดและถ้าคุณทำอะไรพลาดภาพลักษณ์คุณจะดูแย่มากๆในสายตาผู้ใหญ่
โอ้
อุ้ย
ส่วนทางด้านคนทำธุรกิจก็ต้องรอบคอบอะไร ก็ต้องรอบคอบให้มากเพราะคุณอาจต้องผิดหวังกับผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามต้องการเป็นไปได้ก็อย่าลงทุนในเดือนนี้นะขอให้เว้นไปก่อนทางด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์กลางๆขึ้นขึ้นลงลงโดยคุณจะมีรายได้เข้ามาเยอะช่วงต้นเดือนส่วนครึ่งเดือนจะมีรายจ่ายเข้ามามากจนทำให้คุณเครียดมากเลยทีเดียว
เอ้า
ก็ทุกคนไหม ก็ต้นเดือนก็ได้เงินเดือนปลายเดือนก็ไม่มีตังค์จ่าย
นี่คือดวงของราศีของคุณหรือไม่ครับดึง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 
มันครึ่งครึ่งอ่ะคือเรื่องการเงินเนี่ยช่วงนี้เขียมมากมันเรียกว่าเขียมปะ
เขียมแปลว่าอะไร
อืม
เขียมสุดๆแบบว่า
ใช้อย่างเล็กอย่างน้อย
เขียม
เออแบบว่าไม่ค่อยจ่ายแต่ว่าแม่นตรงที่เขาบอกว่าต้นเดือนเงินเข้าเยอะเพราะว่าในสามวันเนี้ยได้หลายตังค์มาก
อ๋อ
อื
ได้แบบว่า
ห้าสิบ
ม
คนที่
ล้าน
ร้อยกว่า
อืม
บาท
ปริน
เรื่องงานรวมๆมีทั้งถูกแล้วก็ผิดครึ่งๆเหมือนกัน
อืม
แต่รวมๆก็หกสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ
อ
อืมื
ม
ใช่
อืม
เราตอบว่าใช่
ใช่นะครับ
อืม
และนี่คือ
อ้าวแล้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 ว
เอาแล้วแล้วปอยอ่ะปอยยังไม่ตอบเลย
ร้อยเสียงร้อยเสียง
อ๋อ เราไปฟังร้อยเสียงในห้องส่งว่าเขาจะคิดยังไงว่านี่คือดวงของคนจิ๋วหรือเปล่าครับเชิญครับ
ไป
มอไซค์
คุณคิดว่านี่คือดวงของชาวราศีกรกฎหรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ทำไมฮะ
ผมก็ราศีกรกฎนะผมไม่เคยนะผมไม่เคยไปตรงนั้นจิ๋วเขาเป็นคนดีผมเจอเขาบ่อย
เหมือนสั่งเกาเหลาได้เก๊กฮวยไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
อ่าคุณว่า
อ่ะ
อ่ะเจ๊คิดว่าใช่ดวงของจิ๋ว
ไง
อืม
เพราะว่าหลังๆมาในเดือนในเดือนมีนาเนี่ยคือจิ๋วงานเยอะมากคืออาจจะรับงานเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็รู้สึกว่างานเยอะ
อืม
อืม
<laughs> พูดซ้ำ
เก๊กฮวยสองแก้ว
แล้วยังไปตอบอะไรนะไม่ไม่
ไม่มันตอบมันไม่มีผล
อ่ะเอาแล้วไม่ต้องเก็บแต้มเหรอ
ไม่ต้องจำ
ไม่ได้เก็บไม่ได้
โอ้ ย
น้องวายตอบใช่
อ่ะ
อ่ะและนี่คือดวงของราศีอะไรฮะ ราศีอะไร ผิดนะครับ ราศีตุลครับก็ดีแล้วไงดีแล้วดีแล้ว
บอกแล้ว
เออฉันว่าแล้วฉันเก็บเงินช่วงเนี้ยมันไม่ใช่ราศีฉันหรอก
อะไรมึงอ่ะ
โอเค
โอเคอ่ะข้อนี้จิ๋วไม่ได้คะแนน ใช่นะครับ
เอาหมวดอะไร
เอาหมวดความรัก
โอเค
โอเค
นี่คืออะไร
โอเค
Baby can you see Baby can you see
อะไรวะอยู่ดีก็ร้องเพลงพี่ชัก
ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับสำหรับคนมีคู่จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยเพราะในช่วงนี้คุณและคนรักจะรักกันมากขึ้นเป็นพิเศษ
เฮ้ยอะ
อืมไม่แมนไม่แมน
เฮ้ย
ไม่ได้คุยกันมาประมาณยี่สิบวันแล้ว
มอบความไว้วางใจซึ่งกันและกันมากกว่าที่เคย
เฮ้ย
อะไรโอ้ยอะไร
อยู่ในความสัมพันธ์ที่เยอะ
ส่วนทางด้านของคนโสดมีความเป็นไปได้สูงว่าจะพบใครบางคนในเดือนนี้ จะสนิทสนมกันมากขึ้นแต่ยังไม่มีเกณฑ์ว่าจะได้พัฒนาสถานะไปเป็นสู่ขั้นคนรัก
เออโอเคอันนี้คือราศีกุมแน่นอน
เพราะตรง
เพราะว่าตรง
เป็นอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้คือคือช่วงนี้ไม่ค่อยทะเลาะกัน
โอเค
ก็เออไว้วางใจกัน
ผิดครับ
เอาแล้วผมอ่ะ
มันกำลังจะตอบว่าแม่นแม่น
เออว่าว่าก็จะตอบว่าใช่อันนี้ใช่แน่นอน
นี่คือดวงของราศีเมษครับไม่เกี่ยวกับคุณครับ
นึกว่าจะรักกันมากขึ้น
เนี่ย ที่ไหนได้ดูดวงผิดราศี โอเคเจ๊ปาไม่ได้คะแน
โอเค อ่าสรุปรอบแรกก็คือหนึ่งศูนย์ศู
น
โอเค
นย์อ่า อ่าไหนลองอ่านอ่าของความรักของเจ๊ปาล์มก่อนของปาล์มเกิดที่เซเว่นอีเลเว่น
มันก็ถกมันก็เจาะจงไปไหม
ไม่เคยฟังเหรอ
เพลงไง
ความรักของผีเกิดที่เซ
เฮ้ย เซเว่นอีเลเว่น
เว่นอีเล เว่น อ่ะความรักความสัมพันธ์ของราศีกุมนะครับ
บอกว่า
เอ้าแต่ว่าราศีกุมของเขาเกิดถึงสิบแปดกุมภาพันธ์ว่ะ
อ้าว
โอเค
ไม่แต่เมื่อกี้ก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีเมื่อกี้ก็ไม่โดนอยู่ดี
อ่า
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 อ่ะให้น้องปาล์ม
เปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าไหมอะ
ต้องอยู่ราศีมีน
อ่าของเขาต้องอยู่ราศีมีน
ด้านคนมีคู่เดือนนี้จัดอยู่เกณฑ์ไม่ดีเท่าไหร่นัก
โอเคไม่ตรง
ความไว้เนื้อเชื่อใจทั้งสองลดลงอาจเกิดการเข้าใจผิดจากการสื่อสาร
อืม
ไม่ปาล์มไม่ได้หมายความแบบนั้น เคยได้ยินไหม
แม่นแม่น แม่นแม่น
ได้ยินคำนี้ไหมซึ่งนำพาให้คุณทั้งสองทะเลาะกันไม่เว้นวัน
โอ้โหตรงอ่ะ
เอาเอาราศีมึงเนี่ย
แม่หมอจึงอยากให้คุณมีสติให้มากอย่ารีบตัดสินใจทำอะไรเพราะมันอาจจะไปกระทบกับคนรักของคุณได้
อืม อืม
ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้
โอเค
ส่วนคนโสดเดือนนี้ความรักของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ปกติยังไม่ได้พบคนรักขออดทนรอไปก่อน
โอเค
ราศีเมื่อกี้ดูตรงกับเจ๊ปามากกว่าอีก
อ่าเอาราศีกรกฎบ้างการงานของชาวราศีกรกฎจัดอยู่ในเกณฑ์ดีเลย
โอ้โห ขนลุก
เมื่อกี้
สิ่งที่คุณคาดหวังในในเรื่องการงานจะสำเร็จทุกประการ
อู้ แม่น
ได้นอนได้นอน
อีก
ไม่ไม่อยากนอนไม่อยากนอนตานี้อยากอยากลืมตาปาก
อีกทั้งยังมีโอกาสเติบโตสายงานได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้ข้อเสนอใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม
หนูได้เลื่อนขั้นแล้ว
ได้เลื่อนขั้นไปเป็นลูกค้า
แล้วเมื่อกี้บอกว่าได้เลื่อนขั้นเบอร์ตามอยู่คนเดียว เลื่อนขั้นอะไรอยู่
โอเคอ่ะและนี่ก็เป็นหมวดของราศีครับผม
เย
โอเค
้ ยามที่พูดคุยในหมู่เพื่อน
อะไร
ๆยามที่ทะเลาะกัน ถ้าใครทำเป็นว่าไม่สนใจก็ฉุดขึ้นมาทันทีเลย บางกอก
กัน